จะมารับโชคไว้หน่อยก่อนจะมารับโชคเดี๋ยวบ่าวหน่อง ถวายสร้อยครับ ถวายสร้อยทอง จากเพจพี่ลูกอ่อนนะครับเพจพี่ลูกอ่อนเพิ่น ฝากให้บ่าวหน่องมาถวายสร้อยพี่ไข่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจะไปเบิ่งเลขถูกกันนะครับเนาะถวายสร้อยครับ พี่ไข่ พี่ลูกอ่อนเพจทองสวย ฝาก ถวายสร้อยพี่ ถวายสร้อยทองพี่ไข่เส้นหนึ่งเด้อ เพิ่นได้รับโชค ขอให้พี่โชคขอให้พี่ไข่มอบโชคให้ทุกคนอีกเด้อพี่ไข่เด้อ บ่าวหน่องกะขอขอบคุณเพจพี่ลูกอ่อนนะครับที่มอบทองให้ บูชาทองไอ้ถวายทองให้พี่ไข่นะครับเนาะอ่ะงวดนี้ครับ บ่าวหน่องสิจับเลขนะครับ จับลูกปิงปองงวดที่แล้วเขาเก้าหนึ่งครับผม งวดนี้เลขติดเก้า บ่าวหน่องมักหยัง บ่าวหน่อง มักเก้าศูนย์ครับ มักเก้าศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์เก้าสองนะครับถ้าเลขติดเก้า แต่ถ้าเลขติดเจ็ด บ่าวหน่องมักเจ็ดแปด กับ เจ็ดสองครับ เจ็ดแปดกับเจ็ดสองแต่บ่ฮู้ว่าเลขปิงปองมือนี้บ่าวหน่องสิจับเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ พี่ไข่ถ้าพี่ไข่โดนบันดาลโชคลาภ ขอให้พี่ไข่ออกให้ตรงๆเด้อเหมือนงวดที่แล้วเก้าหนึ่ง ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่ง ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลขหนึ่งครับ ไปเบิ่งลูกที่สองครับ ลูกที่สองครับ เกินคาดครับ <laughs> หนึ่งห้า หนึ่งห้าหรือ เจ็ดห้าก็ได้ครับหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าก็ได้ครับ ลองนะครับได้ เอาที่ชอบนะครับ แล้วก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ หนึ่งห้าครับเลขปิงปองไอ้ไข่บานบ่าวหน่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พี่ไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคพี่ไข่งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกหก ขอให้พี่ไข่มอบโชคเหมือนงวดที่ผ่านมา เก้าหนึ่งเด้อพี่ไข่หลายคนถูกหวยกับพี่ไข่เยอะ ของวดนี้ขอตรงๆขอล่างตรงๆขอบนตรงๆนะพี่ไข่งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกหก ขอให้ทุกคนได้รับโชคก่อนปีใหม่สาธุสาธุ อิติอิติกุมาละไข่เจดีย์มหาเทโลลาภะลาภะภวันตุเมสาธุ เลขธูปที่บ่าวนองจุดขอขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเด้อพี่ไข่ ใครมาดูคลิปบ่าวนองก็ให้ได้รับโชคไปด้วยกันเด้อสาธุสาธุ ให้จับในเท่านี้วิบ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 จะได้จัด ของให้ เลขธูปตัวแรกครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ดครับผม หมายเลขเจ็ดเลขธูปตัวแรกนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดนี้สีเขาหรือบ่เขาอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่โชคครับบ่าวน้องก็ฝาก ขอบพระคุณเพจพีลูกออนด้วยนะครับนะ ร้านทองสวยครับร้านทองสวยเพิ่นฝากทองมาให้พี่ไข่เส้นหนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้รับโชคเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหก เฮามารับโชคไปนำกันบ่าวน้องจับลูกปิงปองได้หนึ่งห้าครับหนึ่งห้าบ่าวน้องล่องไปเขาเบิ่งปีที่แล้วครับเลขมันออกหนึ่งสี่เด้ เลขเลขล่างออกหนึ่งสี่ปีที่แล้วครับปีที่แล้วออกหนึ่งสี่ บ่แน่ได้ครับหนึ่งห้านี่มาแปลกๆได้ครับลองมือนะครับเด้อ งวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เลขเจ็ดครับตัวแรกเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับผม งวดที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผมเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง โอ้หมายเลขเก้าครับผม งวดว่าหันก็ออกไปแล้วได้เจ็ดเก้า งวดนี้บ่แน่เลยครับ งวดนี้บ่แน่เลขติดเจ็ดเลขดังอีกแล้วบัดนี้ธูปแตกอีกครับมึงเด้อ พูด ธูปแตกผ่าเครื่องเลย ธูปแตกครับ ธูปแตกบ่แน่ได้ครับงวดนี้ อาจสิมาอีกก็ได้เจ็ดเก้าเพราะว่างวดหันออกเก้าเจ็ดเนาะ เจ็ดเก้าหรือ หนึ่งเก้าก็ออกไปแล้ว หกเจ็ดก็ได้เอาหกเจ็ดหกหนึ่งได้เบิดเนาะครับเนาะ สาธุสาธุไอ้ไข่เอ้ยโอ้ยมือสั่นเด้ งวดนี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมักบ่มักตัวเลขขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับบางคนคิดว่าเลขออกแล้วมันบ่มาอีกดอกบ่แน่เด้ครับ งวดก่อนๆเลขออกแล้วยังออกมาอีกก็ได้นะครับเนาะอิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกสาธุสาธุไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับอาจสิเป็นหนึ่งก็ได้หรือสิเป็นสองก็ได้หรือสิเป็นศูนย์ก็ได้ก็บ่แน่นะครับเนาะ คันออกมาเจ็ดเก้าศูนย์นี่บ่าวหนองจัดอีกแล้วอ้าวจัดอีกแล้วครับเจ็ดเก้าศูนย์นี่ อ่ะบ่แน่นะครับเนาะแต่ไปรอลุ้นตัวที่สามครับไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ โอ้ เลขธูปตัวที่สาม คือบ่มางวดวังหันเนาะพี่ไข่บ่แน่ได้ครับเหลือเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์เด้ ยังบ่ทันออกเนาะครับเนาะเหลือเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ยังบ่ทันออกมึงจ้ะธูปแตกมึงจ้ะ โอ้ยแตกคักแตกแน่แท้ไอ้ไข่เอ้ย เลขธูปไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองตัวที่สามหมายเลขศูนย์ครับผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับธูปแตกอีกครับ บ่แน่ได้ครับทรงไทยนี่อาทิตย์ หรือสิออกเจ็ดศูนย์เก้าบ่ บ่แน่ได้ครับเนาะ ซื้อติดไว้เนี่ยนะครับเด้อกันผู้ใดมักตัวเลขตัวนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเฮามารับโชคไปนำกันบ่าวหนองจับลูกปิงปองได้หนึ่งห้าครับผมหนึ่งห้า โอ้บ่าวหนองจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะนี่ เจ็ดศูนย์เก้านี่หกกราฟเลยนี่เจ็ดเก้าศูนย์นี่หกกราฟเลย บ่แน่ได้ครับอาจสิมาอีกก็ได้อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมไอ้ไข่เอ้ยขันมางวดวังหันนำบ่รวยเลยล่ะ รวยเลยแต่บ่เป็นหยังครับไอ้ไข่เพิ่นบอกว่างวดนั้นบ่รวยเอารวยงวดนี้ก็ได้ว่าซั่นงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเฮามารับโชคนำกันก่อนปีใหม่นะครับเนาะผู้ใดเห็นคลิปบ่าวหน่องผู้ใดเห็น ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุสวัสดีครับ